สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆน้องๆชาว YouTube ที่รักทุกท่านนะครับ เอาตอไม้ออกก่อนน้องน้ำเขียว เพื่อที่จะได้ ทำการ โอ้ระวังระวัง เย้ ทำไมมันมาเร็วๆขนาดนี้ ตรงไม้นี้ครับน่าไม่ได้เคลียร์เอาออกนะครับพี่น้อง ต้องระวังนะน้องน้ำเขียว พื้นที่มันแคบอยู่ วิ่งไปเทไม่ไกลนะครับวันวิ่งอย่างนี้ครับได้เที่ยวนะครับพี่น้อง เพราะว่า ไม่ถึงกิโลนะครับ สบายๆครับวันละ 20-30 เที่ยวนะ ใกล้ๆนะฮะ เมื่อวานก็ทำงานถึงประมาณบ่าย 3นะครับน้องน้ำเขียวบ่าย 3กว่านะ ต้องรีบย้ายครับ รีบย้ายไป เชื่อมบูมนะด้านบนนะครับมองไปเห็นอยู่เลย รอยเชื่อมนะครับ ตัวอาร์มมาตรงสลักเลยครับ ตรงรอยต่อสลัก เพราะว่ามันแตกร้าวนะครับต้องรีบเชื่อมนะรีบเชื่อมด่วนนะครับ ไม่งั้นนี่ งานเข้าใหญ่นะ เจ้าน้องน้ำเขียว ถ้าเราปล่อยไว้นานก็เรียบร้อยครับถ้าเราไม่เห็นถ้าเราสังเกตดูดีๆช่วงนั้นมันเป็นช่วงอาจารบีด้วยหรือเปล่าช่วงหัวอาจารบีไหม ก็ต้อง สังเกตดูดีๆนะครับ เพราะว่า บางทีเรา ขุดตอบ้างกระแทกบ้าง ประมาณนี้นะครับ ตัวมงตัวไม้ทีนี้มันก็เริ่มมีการ ติดขัดนะครับ ว้าน้องน้ำเขียวไหม ใส่เยอะจริงๆครับ เมื่อวานนี่ป๋าตุงสั่งย้ายด่วนเลยนะครับ หกล้อต้องระวังครับแอบซ้ายเกินไปไม่ดีนะแอบขวาเกินไปไม่ดีครับตรงนี้ตรงมุมนะ หัวหน้าเขียวแกเก็บมุม แต่ว่าตรงนี้กวาดเอาไม้ออกนี่ก็จะกว้างนะตรงราวตรงรถเนี่ยอันตรายนะครับไม้เสียบ อ้าวคันนี้ไปใส่ กันชน ชายล่างก็โอเคครับดูดีฮะ ถือว่าโอเคนะครับ สวยอยู่นะฮะด้านหน้านะครับดูครับการแต่งรถนะครับ เอ๊ะเมื่อกี้ทำไมเห็นรถอีกหนึ่งคันวิ่งออกไปฝั่งโน้นเป็นอะไรหรือเปล่ายางรั่วหรือเปล่านะ วิ่งออกไปรถเบานะครับ เรานึกว่าน้องน้ำเขียวนี่ยังไม่ได้กลับ เมื่อเช้านะครับเราก็ เข้ามาสายนิดนึงนะครับ ถ้ารู้ว่าน้องน้ำเขียวมาแต่เช้านี่ทำงานแต่เช้าเราเข้ามาแต่เช้านะครับ ก็เสร็จจากตรงนี้ก็จะเข้าไปดูที่หัวหน้าจรดนะครับ หัวหน้าจรด ที่สระบ่อ3 ไร่นะ เราจะไปวางท่อนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไป ถ่ายทำให้ดูกันนะครับกับการทำงานของเจ้าแคท หรือว่าหัวหน้าจรด สายเลน320นั่นเอง เอามาแล้วครับ3 คันวิ่ง รอคิวกันพอดีฮะ ทีมงานป้าตุงนี่จัดหนักจัดเต็มครับใส่เยอะครับ ส่วนคันนี้ก็ใช้เป็นยางเรเดียน6 เส้นเลยนะ ดัมแมน รถของ เจ้าของช่องดัมแมนได้ซิ่งงานมาก่อนนะครับ แต่ทุกวันนี้ให้ลูกสาวทำแล้ว เป็น น้องมิ่งดัมซิ่งนะฮะ อ๋อ ติดเกินไปไหมมันจะโดนตูดไหมเนี่ย หน้าดินไม่ลึกเท่าไหร่นะพี่น้อง เพราะว่าสระลูกนี้มี กบเยอะนะ น้องน้ำเขียว หรือว่าช่างเขียวเนิบเนิบแต่ได้ใจความครับ เป็นชื่อที่ป๋าตุงตั้งให้นะครับ ป๋าตุงตั้งชื่อรถ เกือบทุกคันนะครับ ไม่ธรรมดาป๋าตุง ถนัดที่จะตั้งชื่อให้ รถคันนั้นคันนี้ชื่ออะไรนะครับ ส่วนไร้สังกัดนี่ ป๋าตุงนี่ก็ตั้ง ชื่อให้ทุกคันเหมือนกันนะครับ ด้านล่างก็เหลือขี้เลนไม่เยอะเดี๋ยวก็กวาดลงไปด้านล่างนะ ลงไปที่ขุดลึกๆนะครับ แล้วก็จะขุดเอา ดินชั้นล่างอีกประมาณลงไปอีกประมาณเมตรกว่าๆนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ บายบายนะครับ สวัสดีครับ